สถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ ช่องข่าวประชาธิปไตย ที่ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทยขอเสนอ Breaking News ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม สองห้าหกสี่ ตูบงอนยังไม่หายโกรธหลังกรณีฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว จนเป็นข่าวดังไปทั่วโลก แม้ไร้พึ่งวุฒิภาวะผู้นำ คนแบบนี้ก็มีด้วย ตูบโกรธงอน ตุ๊ปองตุ๊ปอง หลังกรณีฉีดสเปรย์ยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว เป็นเหตุให้เป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก วันนี้ยังมีอาการงอนใส่นักข่าว จนชาวเน็ตเกิดอาการหมั่นไส้พากันวิพากษ์วิจารณ์ ภาวะผู้นำและวุฒิภาวะของคนเป็นนายกรัฐมนตรี แม้ยังดังไม่หายยังงอนไม่หายเชียวนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาบักตูบ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวไม่ใช่ในประเทศไทย แต่เป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวไปทั่วโลกทีเดียว หลังประยุทธ์จันทร์โอชา ฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวแล้วบอกว่า ฉันล้อเล่นกับพวกเธอ แล้วทำไมเอาคลิปไปปล่อย เรื่องราวดังกล่าวสื่อยักษ์ระดับโลกพากันนำเสนอข่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็น บี บี ซี Reuters ดังไปทั่วโลก Thai Prime Minister Spray Sanitizer on reporter to escape question ฉีดเรื่องนี้เพื่อกลบเกลื่อนเพื่อหลบเลี่ยงหลบหนีนักข่าว เรื่องราวนี้กรวีประชาชน No Copyright Sound Fan Club เอ็ม วี and Lyric ได้เขียนบทกวีให้ประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นบทกวีขนาดยาวทีเดียว ฮ่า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  พูดง่ายๆด่าเป็นกรเลยดีกว่าคนแบบนี้ ไปฟังกันครับ ในเรื่องราวของประยุทธ์บักตูบไม่กล้าฉีดวัคซีน เพราะวัคซีน แอสตราเซเนกาชนิดเดียวกับ วัคซีนพระราชทานของสยามไบโอไซเอนซ์ ปรากฏว่ายุโรปห้ามใช้กันมากกว่าเจ็ดประเทศแล้ว แม้ ข่าวดันออกก่อนไอ้ตูบไปฉีดนะมันน่าจะรอให้บักตูบฉีดให้เสร็จก่อน จะได้ลุ้น งานนี้แหม อดลุ้นเลย กวีประชาชนในนาม No Copyright Sound Fan Club เอ็ม วี and Lyric ได้เขียนบทกวี เรื่องนี้ ว่า แมสไม่ใส่สกปรกนะประยุทธ์ ฉีดสเปรย์ฉีดไม่ถูกนะไอ้หมา นั่นนักข่าวส่วนแมงสาบอยู่สภา สติแตกหรือไอ้บ้าหน้าไม่อาย มึงไม่อายกูนี่อายคนทั้งโลก มีนายกหัวกระโปกไอ้ชิบหาย คนในข่าวใส่แมสหมดยกเว้นควาย ไอ้ตัวร้ายเปลืองสเปรย์แอลกอฮอล์ ปัญญาอ่อนกับเมียมึงกับไอ้ป้อม หัดวางฟอร์มหัดนอบน้อมอย่ามัวจ้อ กูเริ่มหน่วยไอ้ตัวเฮ่คอสช ไปหาหมอห้องฉุกเฉินถามหายา บอกหมอว่าโพแทสเซียมในเลือดต่ำ โซเดียมน้อยขอยาน้ำมารักษา หมอเดินมาตูบเก่งมากดึงหมอมา เข็มฉีดยาอยู่ไหนครับผมทำเป็นการใช้แมสหรือสเปรย์ผมยังรู้ เมียเป็นครูไม่อยากบอกหมอคงเห็น หมอเบื่อหน้าเอ้าเอาไปมึงฉีดเป็น ตูบคืนเครงฉีดเข้าเส้นบอก enjoy มันประมาทกับทุกเรื่องในชีวิต คนค้ายาสารเสพติดทาสไอ้หอย หมาประยุทธ์เสือกแต่งตั้งเชียร์สุดซอย ส่วนคนดีก็ต่ำต้อยโดนขังกง โพแทสเซียมแล่นเข้าเลือดไอ้หน้าโง่ ตัวโตโตสมองน้อยกระโดดหยง อ้าวตายห่าหัวใจเต้นเริ่มเผาลง ในที่สุดก็ซื้อโรงไอ้ตูบตาย <laughs> ฮ่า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  กูตกใจร้องไห้รั่นฮือฮือฮือ กูเคยด่าไอ้ตื้อบื้อเช้าบ่ายสาย ไปนรกถ้ามึงเหงาก็ส่งไลน์ พระยายมไม่ใจร้ายคงผ่อนปรน ไอ้ตูบตายไอ้น้องนัดก็ยิ้มแฉ่ง เพราะว่ามันก็นั่งแช่งจนได้ผล ข่าวแว่วว่านายกน้อยจากเบื้องบน ส่วนคนไทยก็ต้องจนกันต่อไป กูร้องไห้หนักกว่าเก่าแง่แง่แง่ ร้องหาแม่แม่แห่งชาติคือคนไหน กองทัพแม่เข้ามาโออย่าเสียใจ ไอ้น้องนัดมันกลับใจเป็นคนดี เสียงดังตุ๊บดังเข้าแทรกกลางอากาศ กูตกใจร้องไอสัตว์คนหรือผี อ้าวกูเองนอนตกเตียงยามราตรี โอ้ยฟังแอดข่าวไม่ดีก่อนไปนอน เลยฝันใหญ่ฝันเป็นตุฝันเป็นตะ ข่าวทุกวันล้วนสาระมีคำสอน ส่วนไอ้ตูบตามเทวีเมืองอมร เมืองเทพทิพย์ดูก่อนนอนตูบแนะนำ สติแตกเพราะว่าข่าวเรื่องดอกไม้ เทพประธานมอบให้ใครตูบไม่ขำ เก้าอี้ตูบเริ่มสั่นคลอนเหมือนผีอำ เพราะน้องนัดถืออธรรมถือเลื่อยมา แถมศัตรูไอ้บิ๊กโจ๊กตายแล้วฟื้น นักข่าวยื่นไมโครโฟนเพราะกังขา ไม่รู้ไม่รู้วิญญาณป้อมสิงกายา เงยการไหล อาบใบหน้าคนใกล้ตาย ฉีดวัคซีนระวังเรื่องโพแทสเซียม นัดเปลี่ยนเข็มตูบก็เตรียมจากหัวหาย อ้างแพ้ยานายกน็อกหัวใจวาย กูเตือนไว้กลัวว่าฝันจะเป็นจริง องค์กรยาของยุโรป อี เอ็ม เอ เตือนลิ่มเลือดอาจม่องเท่ผีเข้าสิง ความเสี่ยงน้อยตูบฉีดเลยลองเปิดซิง ลงพร้อมแล้วมึงรีบวิ่งมาไวๆ เป็นทหารเสือกกลัวตายขายขี้หน้า ไม่เด็ดหรอกมานี่มากูฉีดให้ ยื่นหางมาเก็บขาหน้าสบายสบาย แอลกอฮอล์อยู่ตรงไหนใส่ตามึง พ่นพ่นพ่นใส่แมงสาบโดนตาหน้า ภาพนายกเมืองการาสามสลึง แก๊งสามช่ารับมันด้วยรีบมาดึง ตัวตลกหน้าบึ้งตึงโง่เหมือนควาย จบตอนไอ้ตูบสติแตกพ่นสเปรย์ฮ่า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  โอ้ยแสบจริงๆท่านมหากวี กวีประชาชน No Copyright ซาวแฟนคลับ เอ็ม วี and Lyric มหากวีประชาชน ประจำเพจนี้ เขียนให้บักตูประยุทธ์จันทร์โอชา เอาไปดูเรื่องต่อไป นั่นเป็นบทกวีของกวีประชาชน No Copyright Sound Fan Club เอ็ม วี and Lyric ที่อดรนทนไม่ไหว เห็นจากอาปัปกิริยาของคนเป็นวุฒิภาวะผู้นำแบบนี้ ทำไมช่างไม่รู้ตัวว่าจะต้องทำอะไรเมื่อไหร่อย่างไร คนที่เป็นผู้นำของประเทศ ฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว มันแอลกอฮอล์ถ้าเข้าตา เจ็บตาแสบตา หรืออาจจะถึงตาบอด ทำไมถึงช่างไม่รู้เรื่องรู้ราวได้แบบนี้ ไปดูกันอีกครั้งว่าฉีดไว้ยังไงกับนักข่าวฉีดอย่างไรไปดูกันครับ
ท่านขาแล้วกรณีของบิ๊กโจ๊กอะคะเห็นว่าจะกลับสตชจริงไหมคะท่านนายกขา
มีข่าวลือว่าบิ๊กโจ๊กจะกลับสตชค่ะจริงไหมคะ
บิ๊กโจ๊กจะกลับมา อ้ายท่านนายกขา
จริงไหมคะท่านนายกเรื่องบิ๊กโจ๊ก
กฎหมายมันความตำรวจ ทำก็ต้องทำ ครับแถลงไป
ที่ข่าวลือว่าท่านนายกลงนามนี่จริงไหมคะหรือว่าขึ้นอยู่กับทางตำรวจ
อะไร
ที่ลงนามให้บิ๊กโจ๊กกลับมาค่ะ
ไม่ใช่ไม่ต้องนำเป็นเรื่องของ ทางทางรัฐบาลไงนายกเขาต้องทำเรื่องมาไง ถ้าสอบแล้วมันยังไม่ได้ข้อยุติก็ส่งกลับไปถ้ามีอะไรสอบสอบต่อที่โน่น
แล้วที่เขาเคยฟ้องนายกเหรอคะ
เรื่องของเขาดิ
แต่ว่าสามารถกลับมาได้ใช่ไหมคะ
ทางกฎหมายก็ว่าไปดิ ไม่เกี่ยวกันนะ
แสดงว่าเรื่องราวในสตชนิ่งเรียบร้อยดีใช่ไหมคะท่านขาการที่บิ๊กโจ๊กได้กลับมา
มีปัญหาอะไรล่ะไม่มีปัญหา
นั่นคือเหตุการณ์เมื่อสามวันที่แล้ว และเมื่อวานนี้ เกิดอาการงอนฉุน ถามว่าใครเป็นคนเอาไปเผยแพร่ แม้ล้อเล่นนิดเดียวต่อไปนี้ไม่ล้อเล่นแล้วจบ วาสนานานุ่วม ใช้ทวิตเตอร์ชื่อเดฟบรูซี เมื่อเขียนทวิตเตอร์ว่า จบ ดูบิ๊กตู่ทั้งงอนทั้งฉุน ถามนักข่าวใครเป็นคนเอาไปเผยแพร่คลิปนายกสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าว ยันแค่ล้อเล่น ต่อไปนี้จะไม่ล้อเล่นกันอีก จบ ฮ่าฮ่าฮ่าจบจบจบ เอาไปฟังครับ งอนแบบไหนงอนยังไงไปดูกัน
ฉีดฉีดสเปรย์ค่ะที่ท่านนายกบอกว่าเล่นไปหน่อยอะ
ขอโทษไปแล้วขอโทษไป ก็ใครเอาไปอ่ะ ใครเอาไปล่ะใครเอาไปใครเอาไปแพร่ล่ะ ผมล้อเล่นกับท่าน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ก็ไม่ล้อเล่นกันอีกจบ
บอกแล้วเรื่องนี้ดูอาการท่าทางแบบนี้คนเขาจะหมั่นไส้เอานะ ชาวเน็ตบอกว่า อีควายอีคนไม่มีวุฒิภาวะ อีงานผีเอ้ยงอนเชี่ยอะไร สันดานมึงทำเองหรือเปล่าคนปกติที่ไหนเขาจะทำกันแบบนี้ กูจะเอาน้ำจิ้มจุ่มไปสาดมึงดิ วาสนาบิ๊กพ่อบิ๊กเฮียอะไรกันนักกันหนาฮะมึงอะฮะ อะไรมันใหญ่ฮะ <laughs> นึกถึงเจ๊แขกอะไรมันใหญ่ถึงบิ๊กอะฮะ <laughs> ไม่อยากแซวแบบนี้แต่แซวหน่อย มึงนี่ใจบางมากเลยนะ อยากใช้อีกคำแต่มันจะเป็นการดูหมิ่น แอล จี บี ที เขา มึงนี่เหลือเชื่อจริงๆเป็นทหารจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมใจมึงนี่แค่กระจูแมลงวันวะฮะบักตูบ เป็นทหารต้องเป็นผู้นำ ต้องกล้าเพื่อผู้ตาม นั่นคือคำที่พวกมึงใช้สอนตอนกูเรียนรอดอ แล้วตอนนี้เป็นยังไงปอดแหกไม่กล้าฉีดวัคซีน <laughs> ฮ่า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 กูละเชื่อมึงเลย เมื่อกระทำความผิดสมควรขอโทษแต่กลับอาละวาดกลบเกลื่อน ไม่ใช่เด็กที่ไม่รู้ภาษาเอาแอลกอฮอล์มาไล่ฉีดคนอื่นเขาแล้วอ้างว่าล้อเล่น เมื่ออยู่ในตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญของประเทศสิ่งที่สมควรมีความรู้ความสามารถในการบริหารการพูดจาที่เป็นสุภาพชน กิริยามารยาทที่เหมาะสมแล้วต้องมีวุฒิภาวะ แม้พูดยากกับคนแบบนี้ มันชอบอย่างนี้แหละไล่ฉีดฉีดฉีด <laughs> เกิดมากูก็ไม่เคยพบเคยเห็นมึงจะเจอนี่แหละบักตูบ โอ้ยของหายากเว้ย <laughs> มีผู้นำคนไหนในโลกที่กลวง อี คิว ต่ำ แล้วยังมีกิริยาอาการถอย ยิ่งแสดงความยิ่งใหญ่ใส่ผู้คนได้ตลอดเวลาแบบนี้แนะนำหน่อย อยากรู้ว่าประเทศนั้นมันเจริญรุ่งเรืองดีไหม เพื่อจะเห็นอนาคตดีๆกับเขาบ้างสำหรับคนเชียร์ลุง ไปสอนกิริยามารยาทแบบนี้กับลูกหลานที่บ้านเลยนะ จะได้เป็นนายกของประเทศไทยแบบนี้ เพราะเขาเป็นยุคเบบี้บูมไหมคะการสอนจากพ่อและแม่คุณครูสมัยนั้น หล่อหลอมกล่อมเกลาให้กลายเป็นคนแบบนี้ หรือเป็นเพราะถูกให้ท้ายตั้งแต่เกิดจนแก่ เลยไม่ค่อยรู้อะไรว่าที่มันเป็นสากลของโลกหรือเขาไม่ค่อยอ่านหนังสือไม่ค่อยมีความรู้ใหม่ๆไม่ค่อยเปิดโลกหรือจริงๆว่าอาจเป็นแค่ไม่มีมารยาท <laughs> วนตั้งนานแล้วก็ด่ามันว่าเป็นคนไม่มีมารยาท มีการสอนจากพ่อแม่ด้วยเหรอนึกว่าไม่มีนะไอ้คนแบบนี้เนี่ยฮะ นักข่าวไทยก็พอกันแหละ สันดานทาสโดนขนาดนี้ยังหัวเราะต่อกระซิก เมืองในกราเขาเรียกว่าอยากและล้อเล่น ฮ่าฮ่าฮ่า เจ็บมากสันดานทาส วันนี้ไปสอนภาษาไทยคนเกาหลีมา เขาเห็นข่าวนายกฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวเขาถามเราว่าคนไทยโอเคด้วยเหรอ เขาบอกเป็นที่เกาหลีไม่ได้นะแบบนี้ถ้านายกเขาทำแบบนี้คนเกาหลีไม่ยอมเลย ทำดีไม่ดีโดนนู่นไล่ให้ไปอยู่ในคุกเลย เขายังถามว่าทำไมนายกเราถึงยังอยู่ได้เขางงมากๆเราก็ได้แต่ยิ้มเจือนๆ Only in Thailand ฮ่าฮ่าฮ่า กูก็งงเหมือนกันประเทศนี้ <laughs> เป็นถึงผู้นำประเทศแต่ทำตัวปัญญาอ่อนมาก เรื่องแค่นี้ท่านก็น่าจะรู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ ทำไปได้ยังไงฉีดแอลกอฮอล์ใส่นักข่าว ถ้าเขามีอาการแพ้จะทำยังไง ให้ใช้สติปัญญาสักนิดว่าอะไรควรเล่นไม่ควรเล่น มึงไม่ใช่เด็กๆ แกจะเข้าโรงอยู่แล้ว ควรจะคิดได้ไหม แล้วคิดว่าทำเป็นงอนมันน่ารักเหรอ ทุเรศ เอ่อ เท่าที่สังเกตนะครับ คุณประยุทธ์นี่ออกจะหน้าบางเป็นพิเศษ ข่าวข่าวอะไรออกไปต่างประเทศ อย่างข่าวสาวสองที่นุ่งผ้าแช่น้ำในหลุมถนนดังเพราะเมืองนอกเขาเล่นข่าว แกถึงกับโกรธบ่นอุบเหมือนกัน แม้หน้าบาง อยู่เมืองไทยทำเป็น ตู่ทนได้ สีทนได้ยังไงอย่างนั้น แต่พอต่างประเทศข่าวมันดังขึ้นมาทำหน้าบาง บักตู่ประยุทธ์จันทร์โอชา กูเห็นมึงไปยืนแคะขี้มูกเวลาไปประชุมต่างประเทศ ยังจำภาพนั้นได้ติดตาตึงใจนะ ประยุทธ์บักตู่ประยุทธ์ โอ้ยประเทศนี้ กูละเชื่อจริงๆ เหลือเชื่อกับประเทศนี้ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงดีข่าวนี้ เหลือเชื่อจริงๆ นายกรัฐมนตรีประเทศไทย และทั้งหมดนี้คือ Breaking News ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม ตูงอนยังไม่หายโกรธ หลังกรณีพลเอกประยุทธ์ฉีดสเปรย์ใส่นักข่าวเป็นข่าวดังไปทั่วโลก ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่ง กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆ ทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศร กดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศร เลือกประเทศที่ท่านพอใจ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ หรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศ หากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คลิป ใกล้จะ หนึ่งพันแปดร้อย ไม่กี่วันนี้ วิธีการง่ายที่สุดคือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือ แฮชแท็ก เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ เพียงเท่านี้ คลิปล่าสุดมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ คลิป จะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และสำหรับแฟนๆข่าวราชสำนักจากเยอรมนี อีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถเป็นไปได้สำหรับท่านคือ ช่องสำรองเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ สองศูนย์สองหนึ่ง ซึ่งขณะนี้กำลังทยอยถ่ายโอนคลิปจากช่องหลักนี้ไปยังช่องสำรอง และวันนี้มีเกือบร้อยคลิปแล้วในช่องดังกล่าว ข่าวราชสำนักจากเยอรมนีทั้งหมดจะถูกถ่ายโอนไปที่ช่องสำรองช่องนี้ และสำหรับข่าวต่างๆจะนำเสนอที่ช่องสำรอง สองศูนย์สองหนึ่ง นี้ ก่อนช่องหลักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงทุกคลิป ยกเว้นข่าวภาคดึกที่เป็นไลฟ์สดเท่านั้น แนะนำให้ไปกดติดตามช่องสำรองเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ สองศูนย์สองหนึ่ง กันทุกท่านนะครับ และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการ หนึ่ง กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวา เวลามี ไลฟ์พรีเมียร์ทุกๆค่ำคืนนะครับ วิธีการที่สอง สมัครเป็นสมาชิกรายเดือน ด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอย เริ่มต้นที่เดือนละ สามสิบห้า บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
เอ่อจะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยาก ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ